เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผมก็สุขสันต์วันปีใหม่ย้อนหลังกันด้วยนะครับผมโอ้โหก็หายไป2วันนะครับ ไปพักผ่อนหย่อนใจกันมานะครับผมคลายเครียดช่วงปีใหม่นะหลังจากที่เราเนี่ยทำงานกันมาเป็นปีๆแล้วนะครับผมก็ถือเวลาพักผ่อนไปในตัวด้วยเลยละกันนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้มีโควิดนะครับผมก็ยังไงอย่าพยายามออกจากบ้านในช่วงนี้นะครับหรือว่าใส่หน้ากากป้องกันตลอดเวลานะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยก็มีหลายคนนะครับหลังจากที่ผมอยู่ปีใหม่เนี่ยก็ไปนั่งอ่านนะครับเพจที่ดองเอาไว้นะครับที่มีคนทักเข้ามาเยอะมากๆนะครับแล้วก็ตามคอมเมนต์ต่างๆนะครับก็มีคนเนี่ยบอกให้ผมนะครับสุ่มนะครับพี่จะสุ่มไหมครับตัวนี้นะแฟลชประกายแสงมาแล้วนะครับจะสุ่มไหมเอ่ยนะครับอะไรยังไงนะครับผมต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่ารอบนี้เนี่ยผมขอผ่านนะครับแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับผ่านแบบผ่านแน่ๆเลยไม่ต้องลังเลอะไรเลยนะครับไม่สุ่มแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมและหาตัวอื่นนะครับที่สามารถแทนได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าทำไมนะผมถึงไม่สุ่มตัวนี้นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะกลับมานะครับแนวพวกวิถีสายฟรีนะครับหรือคนงบน้อยต่างๆนะครับเพราะว่าคนขอให้ผมกลับมาทำสายเดิมเนี่ยเยอะมากๆนะครับเพราะว่าไปต่อกันไม่ค่อยจะไหวแล้วนะฮะ <laughs> ผมก็เลยค่อยๆดองตั๋วสุ่มนะครับแล้วสุ่มไปพร้อมๆทุกคนเลยนะครับก็ผ่านมา2ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าผมจะไปสุ่มที่ตัวอะไรนะครับดองตั๋วไปพร้อมๆกับผมเลยนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปดูข้อเสียของแฟลชประกายแสงนะครับแล้วก็ทำไมผมถึงไม่สุ่มนะเดี๋ยวเรามาดูข้อดีของเจ้าแฟลชประกายแสงก่อนเลยนะครับนี่ฮะแฟลชประกายแสงนะครับที่เปิดให้สุ่มอยู่ณตอนนี้นะฮะข้อดีของแฟลชประกายแสงเนี่ยหนึ่งเลยนะครับเป็นตัวที่ไวมากๆนะครับเรียกได้ว่าความไวพื้นฐานเนี่ยน่าจะไวที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะครับแล้วก็ combo นะครับที่โหดมากๆยิ่ง combo คู่กับกาโร่นะครับโอ้โหตีไล่ตีโจมตีกันมันมากๆนะครับผมตีธรรมดาเนี่ยฟรีๆเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับเหมือนตีเป็น10กว่าทีรวมกันแล้วนะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตีแรงนะครับไล่โจมตีสบายๆเลยอย่างที่ผมบอกรับมาเดี๋ยวมาดู skill ของแฟลชประกายแสงนะครับที่ผมพูดไปนะฮะเนี่ยฮะอย่าง skill ที่1นะครับของแฟลชประกายแสงนะครับตวัดแฟลชนะครับจะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง2ครั้งนะครับผมต่อเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับและก็ยังทำการเพิ่มความเร็วนะครับให้ตัวเองอีก 20% นะครับต่อเนื่อง1รอบนะครับเนี่ยเห็นไหมแค่ skill แรกนะครับก็มี skill เพิ่มความเร็วนะครับให้ตัวเองแล้วนะฮะส่วน skill ที่2นะครับ skill ulti เนี่ยจะเป็นการโจมตีต่อเนื่องนะครับทั้งหมด5ครั้งต่อศัตรูทุกรายนะครับทั้งแนวนอนนะครับผมสร้าง damage 140% และมีอัตรา 70% นะครับที่จะตีเข้าถึงเป้าหมายติดบทขยี้นะครับ2รอบได้รับ damage เพิ่มขึ้น 30% นะครับและถ้าความเร็วของตนเนี่ยเร็วกว่าศัตรูนะครับผมจะได้รับ 7% นะครับระดับค่า HP ทนทานเอฟเฟกต์นะครับมากสุด 6 ชั้นเนี่ยครับยิ่งความไวมันเป็นต่อนะครับยิ่งความไวมันดีกว่าคนอื่นเนี่ยมันจะยิ่งมีประโยชน์มากเท่านั้นนะครับผมส่วน passive ของเจ้าตัวแฟลชประกายแสงนะครับเคลื่อนไหวอย่างแฟลชนะ skill นี้เนี่ยก็จะเป็นการพวกไล่โจมตีต่างๆนะครับและสร้าง damage พิเศษนะครับ พวกระเบิดพลังอะไรพวกนี้นะครับ 60% คล้ายๆคิงเลยนะครับอันนี้เนี่ยครับข้อดีของมันคือตีแรงไวและมีประโยชน์นะครับในการยืนคอยเป็นตัว damage เสริมให้เพื่อนๆนะครับผม แต่ว่ามาดูที่ข้อเสียของแฟลชประกายแสงนะครับข้อเสียของแฟลชประกายแสงเนี่ยอันดับหนึ่งๆเลยนะที่เราเห็นง่ายๆเลยนะก็คือมันบางมากๆนะครับถ้าเราเห็นเนี่ยเรามักจะเห็นเจ้าแฟลชประกายแสงเนี่ยเวลาสู้กับเซิร์ฟนอกนะที่เขาจัดทีมลงนะแฟลชประกายแสงเนี่ยมีประโยชน์ในด้าน damage และความไวก็จริงครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะตายเป็นตัวแรกของทีมตลอดนะครับผมสำหรับแฟลชประกายแสงนะฮะมันค่อนข้างที่จะบางนะครับแล้วก็ค่อนข้างยากนะที่แบบว่าจะให้อยู่ได้หลายๆ turn อะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นนะที่แบบว่าจะอยู่ยันจบ turn ได้นะส่วนใหญ่แล้วจะตายก่อนเพื่อนเลยนะแบบบางทีได้เปิดนะแค่ turn 2 turn แรกเนี่ย turn ที่3มาปุ๊บตายไปแล้วนะฮะถ้าแบบว่าพลังใกล้ๆกันนะ <laughs> ต้องแบบแฟลชประกายแสงเนี่ยคือมันต้องปั้นสุดจริงๆนะครับถ้าไม่สุดจริงนี่ไม่โหดเลยนะครับผมซึ่งคนงบน้อยเนี่ยไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปหวังนะครับผมถึงบอกว่าสามารถข้ามได้เลยนะฮะสำหรับแฟลชประกายแสงนะรอตัวอื่นครับแนะนำเกโลเกโลโกเคสึอะไรพวกนี้ดีกว่านะครับที่เป็นตัวที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับกึ่งๆระดับความอึดและ damage ที่ดีมากๆนะครับผม เนี่ยฮะคือมันต้องปั้นสุดจริงๆของต้องครบของต้องแน่นจริงๆครับไม่งั้นไม่มีประโยชน์อะไรนะครับมันเป็นสายอุปกรณ์นะครับผมบทขยี้ทั้งแนวนอนและไล่โจมตีคอครับนี่เห็นไหมจุดเด่นนะฮะก็ไม่มีอะไรก็ผมก็เลยต้องผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่ามันมีตัวอื่นที่โหดกว่านี้และดีกว่านี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูเซิร์ฟจีนกันดีกว่าเซิร์ฟนอกนะครับว่าอันดับ top เซิร์ฟเนี่ยเขาปั้นแฟลชประกายแสงกันเยอะหรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะเนี่ยห่างจากเราแค่ไม่กี่เดือนนะครับมีตัวใหม่มากกว่าเราแค่ไม่กี่เดือนนะไม่กี่ตัวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขายังปั้นแฟลชประกายแสงอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าแฟลชประกายแสงเนี่ยเป็นแค่กระแสในเซิร์ฟไทยนะฮะตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่เซิร์ฟนอกแล้วนะครับแบบ real ๆจะๆเลยไม่มีตัดต่อไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอันดับ top เซิร์ฟเนี่ยของจีนนะครับว่า จะปั้นแฟลชกี่คนนะครับกี่อันดับนะครับผมเอาตั้งแต่อันดับที่20ละกันประมาณสัก20นะดูอันดับที่20นะครับ ปึ๊บมีหรือเปล่าครับไม่มีแฟลชนะครับผมอันดับที่20นะครับอันดับที่19อ่ะ ก็ไม่มีแฟตนะครับผมอันดับที่ 18 อันนี้ก็ไม่มีแฟตเหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นพวกโบลอสนะครับโกเคสึเกโลเกโลอะไรพวกนี้นะครับ จีนอส SSR นะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันคนขอก็เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับ จีนอส นะเนี่ยครับเขาเน้นตัวที่มันอยู่ระดับกลางๆที่สามารถลงได้ทั้งศึกดวลทั้งลงด่านและทั้ง PVP นะฮะ เนี่ยครับอันนี้อันดับที่15นะครับผมก็ยังไม่มีแฟตนะมาดูอันดับที่10มั่งดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะอันนี้ก็ไม่มีแฟตนะครับ9ไม่มีเหมือนกันนะมีกระบองเหล็กนะอย่างเท่เลยนะฮะ <laughs> แต่ไม่มีให้สุ่มนะเสียดายมากเลยนะครับนี่ครับอันนี้ก็ไม่มีนะครับไม่มีแฟตเหมือนกันนะครับผมไม่มีนะครับมาดูลองดูที่อันดับที่1กันบ้างนะครับผมอันดับที่1มีไหมอันดับที่1ก็ไม่มีนะครับมีเกโลเกโลโกเคสึกาโร่ด้วงนะครับผมแล้วก็ซอมบี้แมนกับฟีนิกซ์นะฮะอันดับที่2น่าจะมีแฟตนะครับเพราะว่ารูปโปรไฟล์เขาก็เป็นแฟตนะครับก็น่าจะชอบส่วนตัวนะนี่แฟตกรอบแดงนะครับผมอันดับที่3ก็ไม่มีแฟตนะครับผมอันดับที่4ล่ะอันดับที่4มีแฟตนะครับผมอันดับที่5นะครับอันนี้มีแฟตเป็น3ตัวแล้วนะครับอันดับ7ไม่มีแฟตนะครับ8ไม่มีแฟตนะครับเนี่ยใน20อันดับนะครับผมมีคนเล่นแฟตอยู่แค่4คนเท่านั้นเองนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับมันก็เป็นตัวที่ถ้าปั้นไม่สุดจริงๆเนี่ยไม่โหดเลยนะครับผมมันดีแค่ไวนะครับผมแล้วก็มีไล่โจมตีนะฮะนอกนั้นไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมใครที่ข้ามได้ก็ข้ามไปก่อนนะครับด้วยความหวังดีจากราชาเกลือนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ